สวัสดีครับวันนี้มาพบกับประเทืองมอเตอร์สาขาเดชอุดมนะครับวันนี้ผมมีเวฟ 110i ตัวไมค์ดิจิตอลนะครับซึ่งเป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศนะครับแล้วก็ไมค์ดิจิตอลนะครับตอนนี้รถใหม่ไม่มีแล้วนะครับผมมีแค่รถมือ2อย่างเดียวนะครับมาพร้อมกับกราฟิกหรือดีไซน์แบบสติกเกอร์ที่สวยไม่เหมือนใครนะครับตอนนี้มีอยู่ที่ร้านประเทืองมอเตอร์และผม นำเสนอ3คัน3สีนะครับเป็นตัวล้อแม็กนะครับ แล้วก็จะมีออปชันตัวไหนบ้างรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดลงในคลิปนี้นะครับยังไงก็มาติดตามชมกันต่อนะครับ ตัวแรกเลยนะครับเป็นไฟหน้านะครับตัวนี้ผมจะนำเสนอไฟหน้ารุ่นนี้จะเป็นแบบ LED นะครับส่องสว่างเด่นชัดนะครับเวลาขี่ทางไกลหรือว่าขี่ในความมืดรับรองเห็นได้ชัดเจนนะครับเป็นไฟ LED นะครับเป็นรุ่นที่ ผลิตออกมาพร้อมกับไมค์ดิจิตอลนะครับผมไฟหน้านะครับมั่นใจด้วยการขับขี่แล้วก็อายุการใช้งานของไฟตัวนี้จะใช้ได้นานขึ้นนะครับผม แล้วมาเพิ่มเติมด้วยหน้าปัดเรือนไมล์นะครับออกแบบแยกส่วนอย่างลงตัวนะครับสวยล้ำผสานกับจอแสดงผลแบบ LCD ดิจิตอลนะครับมองเห็นชัดเจนนะครับครบครันทุกฟังก์ชันนะครับมาหาตัวนี้เป็นไมค์ดิจิตอลซึ่งจะสวยจริงๆนะครับผม แจนิรภัยนะครับตัวนี้ล็อกง่ายพร้อมกับม่านปิดสวิตช์กุญแจให้คุณอบอุ่นใจนะครับนี่ผมจะเปิดให้ดูเนี่ยมันจะมีม่านปิดสวิตช์กุญแจอีกนะครับผม นี่นะครับก็คือตัวนี้ถังน้ำมันนะครับหลายคนยังไม่รู้นะครับว่าถังน้ำมันตัวนี้บรรจุได้กี่ลิตรนะครับซึ่งถ้าตัวนี้จะบรรจุได้ทั้งหมด5ลิตรนะครับให้ไกลกว่าเดิมเพราะว่ามันบรรจุได้เยอะตั้ง5ลิตรแล้วก็ขี่ได้ไกลนะครับแล้วก็มาเพิ่มเติมด้วยกล่องใส่ของนะครับหรือเขาเรียกว่ากล่อง U-Box นะครับใส่ของได้จุใจด้วยกล่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่10ลิตรเลยนะครับผม เพิ่มเติมนะครับตัวนี้คือไฟท้ายนะครับซึ่งออกแบบมาได้ส่องสว่างเห็นชัดทุกมุมมองนะครับแม้ระยะไกลนะครับผมด้วย reflector ด้านล่างมั่นใจทุกสถานภาพที่เราขับขี่ลงตัวกับ มือจับที่ดีไซน์แกร่งนะครับผมมือจับก็คือตรงนี้ลงตัวกับตัวนี้คือการตกนี่แหละครับดีไซน์เขาดีไซน์ออกมาได้ดีนะครับ ไงบ้างครับสุดท้ายนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับเวฟ 110i ไมค์ดิจิตอลนะครับที่ประเทืองมอเตอร์สาขาเดชอุดมนะครับท่านที่อยากดูหรือว่าอยากเห็นรูปที่ชัดเจน หรืออยากดูตรงส่วนไหนของรถนะครับทักมาได้ที่เพจนะครับเพจที่ประเทืองมอเตอร์สาขาเดชอุดมนะครับแล้วก็มีเบอร์โทรนะครับ045362750นะครับ ถ้าผมแนะนำหรือนำเสนอข้อมูลตัวไหนผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณครับผม